สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ คลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในส่วนที่ ห้า ในเรื่องของการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง ในมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ ภายใต้บังคับตามมาตรา สี่สิบแปด ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองใดไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรี และก็ไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองไว้เป็นการเฉพาะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ให้คู่กรณีอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้น โดยยื่นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้ ที่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนะครับ วรรคต่อมาคำอุทธรณ์เนี่ยท่านจะต้องทำเป็นหนังสือ โดยจะต้องระบุข้อโต้แย้งข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายที่อ้างอิงเนี่ยประกอบด้วย การอุทธรณ์เนี่ยไม่เป็นเหตุให้ทุเลาการบังคับ ตามคำสั่งทางปกครอง เว้นแต่จะมีการสั่งให้ทุเลาการบังคับ ตามมาตรา ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง ต่อมามาตรา สี่สิบห้า ให้เจ้าหน้าที่ตามมาตรา สี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง นะครับ ผู้ออกคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะต้องพิจารณาคำอุทธรณ์และแจ้งผู้อุทธรณ์โดยไม่ชักช้า แต่ต้องไม่เกิน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ ในกรณีที่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ก็ให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงคำสั่งทางปกครอง ตามความเห็นของตนภายในกำหนดเวลาดังกล่าวด้วย ถ้าเจ้าหน้าที่ตามมาตรา สี่สิบสี่ วรรคหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน ก็ให้เร่งรายงานความเห็น พร้อมเหตุผลไปยังผู้มีอำนาจ พิจารณาคำอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง ให้ผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ตนเนี่ยได้รับรายงาน ถ้ามีเหตุจำเป็นไม่อาจพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาดังกล่าว ให้ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีหนังสือแจ้งให้ผู้อุทธรณ์ทราบ ก่อนครบกำหนดเวลาดังกล่าว ในกรณีนี้ให้ขยายระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์ออกไปได้ไม่เกิน สามสิบ อ่า ไม่เกิน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ครบกำหนดเวลาดังกล่าวนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้ใดจะเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์ตามวรรคสองก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้ในกฎกระทรวง บทบัญญัติมาตรานี้ ไม่ใช้บังคับกรณีที่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ต่อมามาตรา สี่สิบหก ในการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยให้เจ้าหน้าที่พิจารณาทบทวนคำสั่งทางปกครองได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายหรือความเหมาะสมของการ ทำคำสั่งทางปกครองและก็อาจจะมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งทางปกครองเดิม หรือว่าเปลี่ยนแปลงคำสั่งนั้นไปในทางใด ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาระหรือลดภาระหรือใช้ดุลพินิจแทนในเรื่องความเหมาะสมของการทำคำสั่งทางปกครองหรือมีข้อกำหนดเป็นเงื่อนไขอย่างไรก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ในการพิจารณา การอุทธรณ์นะครับเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจที่จะทบทวน คำสั่งทางปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายความเหมาะสมของคำสั่ง นะครับอาจจะสั่งเพิกถอนคำสั่งเดิมเปลี่ยนแปลงคำสั่งนั้นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาระหรือการลดภาระ หรือใช้ดุลพินิจแทนในเรื่องอความเหมาะสมของคำสั่งทางปกครองสามารถดำเนินการได้นะครับ ต่อมานะครับมาตรา สี่สิบเจ็ด การใดที่กฎหมายกำหนดให้อุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ ถ้ากฎหมายกำหนดให้อุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นคณะกรรมการ ขอบเขตการพิจารณาอุทธรณ์ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น สำหรับกระบวนการพิจารณาให้ปฏิบัติตามบทบัญญัติหมวดสองนี้เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายดังกล่าว มาตรา สี่สิบแปด คำสั่งทางปกครอง ของบรรดาคณะกรรมการต่างๆไม่ว่าจะจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายหรือไม่ ให้คู่กรณีมีสิทธิโต้แย้งต่อคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทั้งในปัญหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนั้น แต่ถ้าคณะกรรมการดังกล่าวเป็นคณะกรรมการวินิจฉัยข้อพิพาท สิทธิการอุทธรณ์และการกำหนดเวลาอุทธรณ์ก็ให้เป็นไปตามบทบัญญัติในกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา เพราะนั้นถ้าเกิด เป็นการ คำสั่งทางปกครองของบรรดาคณะกรรมการต่างๆนะครับ ให้คู่กรณีเนี่ย สามารถโต้แย้งได้นะครับโต้แย้งคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ นะครับตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ ต่อมาในส่วนที่หก การเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง มาตรา สี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ อาจจะเพิกถอนคำสั่งทางปกครองได้ตามหลักเกณฑ์ มาตรา สี่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง และ ห้าสิบสาม ไม่ว่าจะพ้นขั้นตอนกำหนดให้อุทธรณ์หรือให้โต้แย้งตามกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นมาแล้วหรือไม่ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์ต้องกระทำภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รู้ถึงเหตุที่จะให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้น เว้นแต่คำสั่งทางปกครองจะได้ทำขึ้นเพราะการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งหรือการข่มขู่หรือการชักจูงชักจูงใจโดยการให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่มิชอบด้วยกฎหมาย มาตรา ห้าสิบ คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจจะถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยจะให้มีผลย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังหรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้แต่ถ้าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับ การเพิกถอนจะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด และมาตรา ห้าสิบสอง ต่อมามาตรา ห้าสิบเอ็ด การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้เงินหรือให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์ที่อาจจะแบ่งแยกได้ ให้คำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับประโยชน์ในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองนั้น กับประโยชน์สาธารณะประกอบกันนะครับ วรรคต่อมาความเชื่อโดยสุจริตตามวรรคหนึ่งจะได้รับความคุ้มครองเนี่ยก็ต่อเมื่อผู้รับคำสั่งทางปกครองได้ใช้ประโยชน์อันเกิดจากคำสั่งทางปกครอง หรือได้ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินไปแล้วโดยที่ไม่อาจจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ หรือการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ผู้นั้นจะต้องเสียหายเกินควรแก่กรณี ในกรณีดังต่อไปนี้ผู้รับคำสั่งทางปกครองจะอ้างความเชื่อโดยสุจริตไม่ได้ อ่าตรงนี้อ้าง อ้างว่าเชื่อโดยสุจริตไม่ได้นะครับมีอะไรบ้างวงเล็บหนึ่ง ผู้นั้นได้แสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งหรือข่มขู่หรือชักจูงใจโดยการให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์อื่นใดที่มิชอบด้วยกฎหมายวงเล็บสองผู้นั้นได้ให้ข้อความซึ่งไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนในสาระสำคัญ วงเล็บสามผู้นั้นได้รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครองในขณะได้รับคำสั่งทางปกครองหรือการไม่รู้นั้นเป็นไปโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ในกรณีที่เพิกถอนโดยให้มีผลย้อนหลังการคืนเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ผู้รับคำสั่งทางปกครองได้ไป ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับโดยอนุโลม โดยถ้าเมื่อผู้ใด ผู้รับคำสั่งทางปกครองได้รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครอง หรือควรได้รู้เช่นนั้น หากผู้นั้นมิได้ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้ถือว่าผู้นั้นตกอยู่ในฐานะไม่สุจริตตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นไป และในกรณีตามวรรคสามผู้นั้นจะต้องรับผิดในการคืนเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ได้รับไปเต็มจำนวนด้วยนะครับ ต่อมามาตรา ห้าสิบสอง คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่อยู่ในบังคับของมาตรา ห้าสิบเอ็ด อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้ แต่ผู้ได้รับผลกระทบ จากการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองดังกล่าว มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนความเสียหาย เนื่องจากความเชื่อโดยสุจริต ในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองได้ และให้นำความในมาตรา ห้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วรรคสอง และวรรคสาม มาใช้บังคับโดยอนุโลม แต่ต้องร้องขอค่าทดแทนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่ได้รับแจ้งให้ทราบถึงการเพิกถอนนั้น ค่าทดแทนความเสียหายตามมาตรานี้จะต้องไม่สูงกว่าประโยชน์ที่ผู้นั้นอาจจะได้รับ หากคำสั่งทางปกครองดังกล่าวไม่ถูกเพิกถอนนะครับ ต่อมาในมาตรา ห้าสิบสาม คำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งไม่เป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งทางปกครอง อาจจะถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วน โดยให้มีผลตั้งแต่ขณะที่เพิกถอน หรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ เว้นแต่เป็นกรณีที่คงต้องทำคำสั่งทางปกครองที่มีเนื้อหาทำนองเดียวกันนั้นอีก หรือเป็นกรณีที่การเพิกถอนไม่อาจกระทำได้เพราะเหตุอื่น ทั้งนี้ให้คำนึงถึงประโยชน์ของบุคคลภายนอกประกอบด้วย คำสั่งทางปกครองที่ชอบโดยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งทางปกครอง อาจจะถูกเพิกถอนทั้งหมด หรือบางส่วน โดยให้มีผลตั้งแต่ขณะที่เพิกถอน หรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ เฉพาะเมื่อมีกรณีดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือมีกฎหมายกำหนดให้เพิกถอนได้ หรือมีข้อสงวนสิทธิ์ให้เพิกถอนได้ในคำสั่งทางปกครองนั่นเอง วงเล็บสอง คำสั่งทางปกครองนั้นมีข้อกำหนดให้ผู้รับประโยชน์จะต้องปฏิบัติ แต่ไม่มีการปฏิบัติภายในเวลาที่กำหนด วงเล็บสาม ข้อเท็จจริงและพฤติการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหากมีข้อเท็จจริงและพฤติการเช่นนี้ในขณะทำคำสั่งทางปกครองแล้ว เจ้าหน้าที่คงจะไม่ทำคำสั่งทางปกครองนั้น และหากไม่เพิกถอนก็จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะได้ วงเล็บสี่ บทบรร บทกฎหมาย เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหากจะมีบทกฎหมายเช่นนี้ในขณะทำคำสั่ง ซึ่งหากมีบทกฎหมายเช่นนี้ในขณะทำคำสั่งทางปกครองแล้ว เจ้าเจ้าหน้าที่คงจะไม่ทำคำสั่งคำสั่งทางปกครองนั้น แต่การเพิกถอนในกรณีนี้ให้กระทำได้เท่าที่ผู้รับประโยชน์ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ หรือยังไม่ได้รับประโยชน์ตามคำสั่งทางปกครองดังกล่าว และหากไม่เพิกถอนจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะได้ วงเล็บห้า อาจเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประชาชน ต่อประโยชน์สาธารณะ หรือต่อประชาชน อันจำเป็นจะต้องป้องกันหรือขจัดเหตุดังกล่าวนะครับ วรรคต่อมาในกรณีที่มีการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองเพราะเหตุตาม วรรคสองในวงเล็บสาม วงเล็บสี่และก็วงเล็บห้านะครับวงวงเล็บสามคือข้อเท็จจริงและพฤติการเปลี่ยนแปลงไป นะครับวงเล็บสี่บท กฎหมายเปลี่ยนแปลงไปและวงเล็บห้าอาจจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประโยชน์สาธารณะหรือต่อประชาชนนะครับ ผู้ได้รับประโยชน์มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนค่าทดแทน ความเสียหายอันเกิดจากความเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองได้และก็ให้นำมาตราห้าสิบสองมาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับ คำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นการให้เงินหรือให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์ที่อาจจะ อาจแบ่งแยกได้อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยให้มีผลย้อนหลังหรือไม่มีผลย้อนหลัง หรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งมิได้ปฏิบัติหรือล่าช้าในอันที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคำสั่งทางปกครอง วงเล็บสองผู้ได้รับประโยชน์มิได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติล่าช้าในอันที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามเงื่อนไขของคำสั่งทางปกครองทั้งนี้ให้นำความในมาตราห้าสิบเอ็ดมาใช้บังคับโดยอนุโลม